สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่อง Jassada Sangdee ครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักนกเขาทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเนาะ ในวันขึ้นปีใหม่ไทยแล้วก็วันสงกรานต์เนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเดินทางไปตลอดมาตลอดนะครับเนาะ วอนคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับปกป้องรักษา FC ทุกท่านผู้ที่ติดตามผมผู้ที่รับชมผม นะครับขอให้ลำลำรวยๆทุกท่านครับผมเอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ทำงานครับ ทำงานผมลงงานไว้วันที่13 14 15 16นะครับเนาะเป็นเวลา4มื้อครับผมก็ หยุดวันที่17ผมหยุดวันที่12นะครับมื้อวันที่12ก็ได้ไปหาเซียนใหญ่ครับนานายนะครับเนาะ แบบนี้ก็มาเฮ็ดงานครับเฮ็ดงานลงงานไว้4มื้อนะครับเนาะ ก็สิหยุดอีกวันที่17 18ก็สิเริ่มงานภาคปกตินะครับเนาะพี่น้อง ช่วงสงกรานต์ครับบ่ได้ออกต่อนกนะครับเนาะพี่น้องก็สิ มีคลิปตั้งแต่ทีมงานนะครับอาจารย์โลด นะครับคลิปทีมงานจากอาจารย์โลดนะครับ ไปชมกันเพราะว่าอาจารย์โลดน่าสิออกทั้งบางบัวทองนะครับเนาะน่าสิออกไปบางบัวทองแล้วอาจารย์ขวัญอาจารย์เอกนะครับพี่ขวัญพี่เอกเพิ่นออกไป แถวเมืองนนท์นะครับเนาะแถวชานเมืองเมืองนนทบุรีนะครับ ว่าสิหมานจักแต้มหมานส่ำใดเพิ่นก็มีคลิปมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเพราะว่าผมบ่ได้ร่วมทีมงานครับพี่น้องนี่แหละจังหวะมันหยุดบ่ตรงกันครับ ให้ฝนลงจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เจอชุดใหญ่นะครับเมื่อคืนนี้ครับผมเมื่อคืนนี้ก็มี ผู้เฒ่าครับทั้งพ่อหมอนทั้งลุงรัต นานายนะครับมาเล่นน้ำแล้วก็ พ่อหมอนอยากได้นก เจ้า เวหาครับเวหาไปแล้วครับ ไปน้ำพ่อหมอนครับพ่อหมอนเอาไป อุปการะต่อนะครับเนาะพี่น้องเจ้าเวหาเนาะโอ้เหลือนกตัวเดียว ที่คัดไว้ปีกายนี้เนาะครับ ได้นกตัวเดียวแล้วก็เอาให้พ่อหมอนไป นะครับเป็น ของขวัญปีใหม่ไปนะครับพี่น้องของขวัญปีใหม่ไทยนะครับเนาะเอาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรับชมคลิปมันหมาน จากทีมงาน ของกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า นะครับแล้วก็ไป ชมคลิปช่วงบางช่วงบางตอนที่พ่อหมอน นะครับกับทีมงานเพิ่นมาเอานก เจ้าเวหาไปเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ <laughs> จูเอ้ยไปเอามายังไงเนี่ย นี่แพ็คคู่มาอีกแล้วนี่หนึ่งตัว นี่ก็หนึ่งตัวโอ้ยจับมายังไงนี่อาจารย์ใหญ่เล่นมาถือมาทีละคู่สองคู่ตายแบบเนี้ย หมดกันหมดกัน โอ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> จูเอ้ยเต็มถุงแล้วบายมา อีกแล้วครับ หนึ่งตัว เต็มสองมาแล้วจู เต็มสองมาแล้วครับหงายท้องกระเด้อ เสร็จอีกแล้วครับท่าน เต็มสองเรียบร้อยจู ผ่านครับ สวยๆ อะไรก็ไม่รู้ครับห้อยตองแรงอยู่ครับเสียจูเอ้ย เรียบร้อย นี่ ตองแรงครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป๊ะ นั่นแหละมันเรียกกันนอนที มาอีกแล้วจูมาอีกแล้วครับพุนะเพอเวอร์เพอเวอร์มาแล้ว เออ ใส่อยู่กับดินกระถือกจูเอ้ย <laughs> โอ้ยเจ้าแม่นี่หยังเนาะ มาแล้วพุ่นเพื่อเวอร์เพื่อเวอร์มาแล้วพุ่น โอ้ย เงือดหลายเด้อเว้ยผมได้ยินเสียงมันขันอยู่แตะพุ่นละแต่เฮาขันได้ยินมัน ลงกินมันเห็นกู้มันก็สิขึ้นรถตัว มาอีกแล้วครับพุ่น เพื่อเวอร์มาแล้วจูเพื่อเวอร์มาแล้ว มาอีกแล้วโอ้ยผู้เพิ่นหมานเนาะ มาอีกแล้ว
โอ้ยจัว
อาญา
อ๋อซื้อมา1,000
มาอีกแล้ว
เออก็ไอตัวที่บินอยู่ฝั่งนู้นไง
ตัวติดอะไรอยู่นี่ เป็นหนึ่งเทศจัดนะครับผม
ก็หนึ่งเทศจัดให้แล้วครับ แต้มสองอาจารย์ขวัญแล้วครับวันนี้ หนึ่งเทพจัดให้หนึ่งแต้มครับ
ได้ครับผมมันหมานครับ เสาเดิมที่เดิม
แต้มสามมาแล้วครับ
สามครับเสาเดิมที่เดิมเลย น่าจัดตัวนี้ ถูกไหมข้าวสุกพอดี
จัดให้แต้มสามแล้วอาจารย์ขวัญ จับปีกไว้พี่จับปีกมันหลุดปีกมันหลุดออกมา
มาแล้ว อารมณ์ดีอารมณ์ดีนั่นมันยังไม่ห้าวเท่าไหร่
จับไปเข้าอาจารย์ขวัญแต้ม4แล้ว เอา
โอ้ยเหี้ยมองไม่ได้เลยว่ะ
<laughs> เอาขึ้นมาอีก
พระอาทิตย์ตรงแดดตรงหัวเป๊ะเลย
นั่นแหละลงนะ เฮ้ยเขาชวา <laughs>
ตัวหมาย สองหกตัวเนี้ย
ไป
นี่ได้ตัวจนได้เว้ย
มา มาดูครับวันนี้ช้างศึกจัดให้ครับ เดี๋ยวลงมาดูครับช้างศึกจัดให้
เจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับนานาย
สวัสดีครับ
โอ้ยมืดแท้เนาะ ครับมาแบบย่ำเมื่อคืนครับพี่น้อง
ครับก็คืนละดีแล้วดีกว่ามายามเว้นยามเว้นมันฮ้อน
ลุงรัฐสวัสดีครับลุงรัฐ โอ้ย พี่น้อง
แต่อาศัยเราเนี่ยยังมาคุยเล่นกับเราเราบางทีพักเที่ยงก็มาคุยเล่น
เอาเจ้าเวหาให้พ่อครับผมให้พ่อหมอน
ระวังโต๊ะตีเนี่ย
บ่เป็นหยัง
เนี่ย
ดินก็บ่เป็นหยังดินมันก็ดิน
มาแบบไหน
ในบ้านมันดอก
มันจะตะแคงบ่ได้แข้งได้
ว่าไปเอาอันสายลาดมาอีก
เวหา
เดี๋ยวมาให้
วางไว้ ต้องคอยเกี่ยวไว้กันล้นอันละรถมา เกี่ยวเป็นลงมานี่
แต่เว้นบ่มาครับมาช่วงค่ำ
ช่วงค่ำ
เดี๋ยวกงเนี่ยเดี๋ยวผมสิไปเอาดอกว่า พ่อจังค่อยเปลี่ยนออก
เออเอามือใดเอามือใด
ต้องทำมือแล้วสัก
2-3 มื้อแล้วให้มันลึงก่อน
ชินกงก่อน
ให้มันชินกงก่อนครับ
ให้มันไปชินเสียงกับเฮือนเฮาก่อนจังเอาเปลี่ยนกงมันก็บ่อันนั้น
แม่นติ
เออคันเปลี่ยนเลยนี่
โอ้ยนกมันนั่นแล้วเอานั่นมาใส่
ให้มันชินกงก่อน
สิงหาเริ่มฝึกได้เนาะ
ครับสิงหาเริ่มฝึกได้พ่อ
ให้มันชินกับเสียงนก
ตา
ก่อนจัง
ตาคือมึนบ่ขึ้นเลย
ฮะ
ตาคือมึนบ่ขึ้น
ขึ้น
ตาน้อยบ่
คนตาน้อย
แม่นบ่
ให้มันชินเสียงแล้วมันอยู่ในเฮือนของมันนี่มันฮู้นกมันฮู้มันบ่เป็นหยัง
คนตาน้อยเนาะ
คือข่อยเอามาเปลี่ยนเลยนี่อาทิตย์นึงบ่ขันเลย
นี่
นกขึ้นแล้วเด้
นี่ครับถามลุงรัฐเด้อครับ
ข่อยเปลี่ยนกรงข่อยบ่เชื่อลุงข่อยลุงบอกว่าอย่าเฝ้าเปลี่ยนกรงเด้อเอากรงนี้ไป
นะลุงรัฐ
ข่อยมาเปลี่ยนเอากรงไปคืนเลยเนาะว่ามันบ่ขันเลย
แม่นติ
เออนกขึ้นแล้วเด้
นกมันขึ้นแล้วครับเอามาเอาไปใส่ถุงเอาไปนั่นมันเปลี่
นกมันขึ้นแล้วก็เอาไป บัดนี้มันยังบ่สิ้น
ยนหม่องมันก็นั่นน่ะเด้อพ่อ
อันนี้มันอยู่หมองเก่ามันแต่ว่าได้ยินเสียงตัวอื่นนี่มันก็สิ้นเด้บัดนี้
เนี่ยมันอยู่หม่องเก่า ครับ
อ๋อ
สิ้นเสียงนกเฮาก่อนแล้วจังเปลี่ยนกรงออก
ครับ
ที่เมียนสั่นเด้อเนาะ
ครับ
ข้อยเคยแล้ว
เจ้าไปนี่เจ้าหอยไว้มันได้ยินเสียงแปลกๆมันก็ใส่เลยล่ะโอ้
อืม
เมียน
โหโอ้โห
อันนี้กรงถ้ากรงของมันนะมันได้ยินเสียงมันก็ตอบเลยเด้
ครับ
เนี่ย
จะเสื้อข่อยโลด
โกงมันนี่เนาะ
อยู่ในกรงของมันนี่
ที่เมียนเป็นสั่นล่ะ
แม่น
มันตอบเลย
ขนาดเจ้ายังจำ
เอาพ่อสงกรานต์อวยพรให้ลูกให้หลานได้พ่อ
ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภเด้อการงานการหยังขอให้ร่ำให้รวยขอให้
ขนาด เจ้ายัง เฮียนเจ้าของเจ้าก็ยัง
นั่น ทุกอย่างเด้อ
นี่เนาะ ไปเฮียนผู้อื่น
จักก่อนได้บ่
ว่าหากว่าเจ้าดอกคำเพ
คือจังเอา คือจังพะเนียดของมันนี่ คันบ่แม่นพะเนียดของมันมันบ่เอาเด้
ง เว้านำพลอยมีแหง
พอเอาของตะโรดไปใส่มัน บ่ชินนะ
<laughs> มันจำได้
อย่าแหงหลายเด้อน้ำใจ
โอ้ย
<laughs> คนม่วนเนาะ
โอ
มัน้ม่วนครับพี่น้อง
ย
โอ้คนม่วนหรอก
แต่งให้อย่างดีแล้วบัดนี้
นะ
นะ
พออยากม่วนเด็กตอนนั้นเด็กน้อยโทรมาปั๊บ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 
นั่นแหละ
เนาะคุยกันอู้พวกเจ้าสู้ข่อยบ่ได้หรอก
เอา
สมพ่อ
ยก
มีฮอดบึงกาฬมีฮอดไอ้อันนั้นเนาะโอ้ย
ล้อไปก็บ่เฮียดอก
อันนี้ก็บ่ซีเรียสนะไผดอกข่อยคนมักม่วน
โอ้ย
อายุปานนี้แล้วเนาะ ผู้ใดต้องใจอีก
ยกล้อไปกับ
เอาขอคาถาไปก่อนคาถา
บ่นี่ดอก
พอแล้วกระถาพอแล้ว
เดี๋ยวคนสิจำ
ย้อนๆให้ซื่อๆไปทิศเอาหมวกกันน็อกมาค่อยแม่
เอาครับ ไป แล้วครับ เวหา
เอา
พุ่นน่ะ
เวหาย้ายบ้านนะเด้อครับเวหาครับพี่น้องให้พ่อเราไป
ให้มันขันตอบโต้กันก่อนเด้อจังเปลี่ยนกรงเด้อ
สิงหา
เดือนสิงหาพ่อ บ่มีปัญหา
อยู่ในกรงมันบ่เป็นหยังดอก
นกมันฮู้นกมันฮู้อยู่แล้ว
นะ
โยนใส่หัวเลยเนาะ
บ่ ไม่ใช่หมวกกันน็อกบ่ได้บางทีตำรวจ กักเหรอ วันนู้น
เท่าไรก็150,000บ่
150,000
150,000
แพงบ่ค่าดอง
เนี่ย
ไปได้มาได้
ไปได้มาได้
เอาไปพ่อขับรถดีๆพ่อ
ไปโชคดีโชคดี
ผมเป็นยังดอกการขับรถเนี่ย
ครับ
โชคดีปีใหม่
ปั๊บ เอาไปที่ตายยังดีอยู่ดอกว่า
กันตำรวจมาขายกับมันเบิ่งหน้าตากูแน่
นี่ครับ
ออกทางนี้เลยนี่ทางออกนี่เลยนี่ไปใช้เดี๋ยวนี้
เนาะ
ออกทางไหนน้อยเนาะคือบอกทางนี้เราออกบ่ถือได้นี่
ไปแล้วครับผมพี่น้อง โอ
เนาะไปต่อคาราโอ
้
ทางไหนทางออกทางนี้บ่ถือ
ครับมาเอานกย่ำมาขึ้นครับพี่น้อง
ว่าทางก่อนออกทางนี้แล้ว
เอาครับจังใดก็ขอฝากติดตามครับผมกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม มื้อนี้สังสรรค์กันแน่น้อยนึง
ครับ
นาเดียมแม่งเลยครับ
การ ปลูกคอโอ้ยรดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่
คนทะเล
นี่
นายสวัสดีครับ
ครับ
ตัวนี้ตัวยาวเอาไปเปลี่ยนเอาเองได้เนี่ยเห็นยาวๆให้
เจอกันไหม ลุงรัฐ สวัสดีครับเอ้า
สวัสดีครับ
ได้หยังมาให้
อันนี้ยาวๆอันยาวๆไปเปลี่ยนเอาเองอันนั้นมันสั่นโพดอันนั้นตัวนั้น
อ๋อ ขอบคุณครับผมขอบพระคุณครับ
ตัวนี้ยาวอันนี้เห็ดยาวมาให้อันหนึ่ง
ครับผม
ช่างกรง
ครับผม
เนี่ยตัวนั้น
เอาเจอกันไหมครับลุงรัฐสวัสดีครับเด็กแล้วครับผม
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดี
ไป
เพราะนั้น เห็นมันสั่นโพดอันนั้น
เดินทางไปตลอดครับผม